สุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเห็นไหมความร้อน เขย่าก็โหลด <laughs> พิมพ์ดีจริง เขย่าก็หลุดนะ หลุดร่อนเนี่ย สวยอะ <laughs> ดีใจ เปิ้ลตีเค้กเสร็จแล้วนะคะ นะ ใช้เค้กสูตรที่ชอบ พิมพ์นะคะ เปิ้ลสเปรย์น้ำมัน เดี๋ยวจะแบ่ง batter มาส่วนหนึ่งนะคะ ใส่เป็นโกโก้แล้วจะทำเป็นสองสี ผงโกโก้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แบ่ง batter มา ประมาณหนึ่งส่วนสาม คนค่ะ กับโกโก้ให้เข้ากัน เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวใส่เพิ่ม โอเค เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่ ดำขาวดำขาวสลับกัน เปิ้ลใช้ช้อนสั้นตักนะคะ เพื่อความสะดวก ควรใช้ถุงบีบนะคะ อย่าทำแบบเปิ้ลน้ำเปิ้ลทำเลอะเทอะ เพราะว่านิทานเองคือทำลอง อันนี้คือเป็นลองนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอเลย นะคะ คือจะถ่ายเก็บเอาไว้ ถ้ามันสำเร็จก็คือสำเร็จ ถ้ามันไม่สำเร็จจะได้ดูว่าเราพลาดตรงไหน จะได้เอาไปย้อนดูนะคะ ว่าเราพลาดตรงไหน เพราะฉะนั้นวิดีโออันนี้จะแบบบ้านๆหน่อย นะ จะไม่ไม่ไม่ได้อะไร มากมาย เพราะว่าจะทำ ทดลอง อันนี้คือทดลอง คือเป็นทดลองนะ อ่ะ บอกให้รู้ว่าทดลอง นะคะ คือเปิ้ลทำทดลอง เพราะฉะนั้นมันจะบ้านๆ มันจะเลอะๆเทอะๆ มันจะไม่เหมือนอันที่ถ่ายดีๆ นะคะ เท่านั้นเอง เดี๋ยว ก็ลากขึ้นไป ตรงนี้ด้วยนะคะ คือเวลาเปิ้ลทดลองอะไรเนี่ย เปิ้ลจะถ่ายวิดีโอเอาไว้เลย เพราะว่าเราจะได้ดูความผิดพลาดนะคะ นะ เปิ้ลจะถ่ายเอาไว้เลย เอาไว้ดู ว่าเปิ้ลพลาดตรงไหน นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะ เคลอะเคลอะหน่อย อ่ะ บอกกันตรงๆ เค้กควรเป็นสปันจ์หรือ อะไรล่ะ เค้กเนยนะคะ เนื้อเขาจะได้ไม่ไหลเยิ้ม batter เขาจะได้ไม่ไหลเยิ้ม อันนี้เปิ้ลใช้สปัน เอช พี นะคะ เพราะว่า เอช พี เขามีระยะเวลาที่เค้ก เอ่อ เก็บอากาศเนี่ยจะนานกว่า เพราะฉะนั้นมันจะแต่งลายอะไรได้ง่ายกว่า เพราะว่าเปิ้ลทำครั้งแรกก็ยังเก้ๆกังๆนะคะ มัน มันจะยังไม่ไม่โอเคหรอก เลยยังไม่ชำนาญ อย่าเอาช้อนไปขูดพิมพ์นะคะ ขูดแค่เนื้อเค้ก batter เค้กเบาๆ อย่าขูดพิมพ์นะ เดี๋ยวพิมพ์พังพิมพ์แพง ไล่สีเขาให้ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะลากสลับสีนะคะ ด้านนอกให้สวยไว้ก่อน ด้านในค่อยว่ากัน ใช้ช้อนลากนะคะ ไม่ขูด ช้อนไม่โดนพิมพ์นะ ขูดลากแต่ batter นะคะ เนี่ย พิมพ์ว่าเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยเขาไหล <laughs> ลาก batter ขึ้นมาสูงแล้วเขาก็ไหลลงไปเห็นไหมคะ พิมพ์ดีพิมพ์ดี พิมพ์ดีจริงๆ จากนั้นนะเดี๋ยวเปิ้ลจะใส่สีขาวลงไปทั้งหมดเลยนะคะ นั้นนะเดี๋ยวเปิ้ลเอาเข้าอบเลยนะคะ เปิ้ลเคาะเบาๆนะคะ เห็นไหมคะตรงที่เป็นปล่องอะค่ะ ที่เปิ้ลพยายามปาดเอ่อ batter ขึ้นไปให้สุดอะเนี่ยเขาไหลลงมา เขาไหลลงมานะ เพราะว่า <laughs> มันไม่เกาะพิมพ์พิมพ์มันลื่น สุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเห็นไหมความร้อน เขย่าก็โหลด <laughs> พิมพ์ดีจริง เขย่าก็หลุด นะ หลุดร่อนเนี่ย สวยอะ <laughs> ดีใจ สูตรเค้กนี้นะคะเปิ้ลเคยลงไว้แล้วเนาะในช่องหลักนะ นะ วิดีโออันนี้มันเลอะเลอะเทอะเทอะเดี๋ยวไว้ลงอีกช่องหนึ่ง ช่องช่องสำรอง นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ นะสูตรเค้กเดี๋ยวลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เป็นลิงก์จากอีกช่องหนึ่งของเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะ สวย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 